พาไปชมนะครับผม ทิลแลนเซีย ไทแลนเซีย ทิลแอนเซีย ก็ได้นะครับผมแล้วก็ ส่วนมากนิยมนะครับนิยมพูดกันก็คือ ไทแลนเซีย เดี๋ยวให้พามาชมนะครับ สวยงามนะครับชนิดนี้ก็สวยงาม เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เนี่ย ชอบอากาศชื้นแต่ไม่แฉะ นะครับสามารถอยู่แดด ได้นะครับผม รดน้ำ ไม่ต้อง รดบ่อยนะครับผมอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ สวยงาม เนี่ยแนะนำนะครับผมไม้สวยงาม ไม้อากาศไม้อิงอาศัย สามารถแขวนไว้นะครับ ได้ทุกที่นะครับอยู่ในออฟฟิศอยู่ใน สถานที่ทำงานหรือหน้าบ้าน ก็สวยงามนะครับ ซื้อวางในกนอจำซื้อนุ่มเกษตรก็จำอ่านมาแล้วเหมือนกันครับผม ไอ้ฟักกิน่ายังประมาณนั้น เดี๋ยวไปเมืองน่าจะเป็นฟักกิน่านะประมาณนี้นะครับผม ไทเลนเซียฟักกิน่านะชื่อประมาณนี้นะครับ ชมความสวยงามของเขา เนี่ยส่วนมากนะครับผม ตระกูลนี่นะครับ ถ้าเฮาตกแต่งนะครับตกแต่งใส่ไม้นะครับใส่ไม้ประดับนะครับหาไม้ หาที่แขวน นะครับโชว์นะครับเขามีเสน่ห์ นะครับสวยงาม เนี่ย ถ้าดอกนะครับถ้าเขามีดอกนะครับยิ่งสวย เนาะยิ่งสวย นะครับอัปเดตนะครับให้ พี่ๆเพื่อนได้ชมนะครับไทเลนเซียนะครับ ฟัก อะไรอย่าง ฟักเกียน่าประมาณนี้ครับแต่จำชื่อว่าผิดนะครับ เนี่ยนี่ก็คือดอกนะครับผม ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนเนาะ นะครับที่เกาหลีจะเข้าหน้าร้อนเข้าแล้วนะครับผมไม่จ่าแล้วเข้าหน้าร้อนแล้วรู้สึกว่าร้อนนะครับเปิดเฮ้ามืดทุกซอกทุกมุม นะครับ ให้ชมความสวยงามเนาะ ไม้ อากาศนะครับผม มีครบทุกชนิดนะครับนุ่งเกษตรก็สามารถที่จะทายให้มึงหมดได้เนาะ เนี่ย ฟักกิน่า หรือไทเลนเซียเอานะครับเอา ซื้อใหญ่ๆเขาเลยนะครับผม ไทเลนเซียนะครับ หาดูได้นะครับตามร้าน ที่ขายไม้อากาศไม้ ไทเลนเซียเนาะ อาจจะมีนะครับผม นุ่งเกษตรก็เห็นของสวยๆงามก็จะนำมาฝาก ให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกัน นะครับกับไม้สกุล ไทเลนเซีย เนี่ยการตกแต่งก็จะประมาณนี้นะครับผม ตกแต่งใส่โถแก้ว เนี่ยเพื่อสร้างมูลค่าให้เขานะครับ ให้มีความสวยงามเนี่ย ก็จะ3ชนิดนะครับ3ชนิดใส่รวมกัน สวยนะครับ ไว้แขวนโชว์ตามบ้าน เนี่ยนะ สวยงามนะครับ สวยงาม จะประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่บ่มีเวลาเนาะท่านไหนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แนะนำนะครับผม ไทเลนเซียนะครับตอบโจทย์ได้ดีมาก ไม่ต้องไปเน้นน้ำไม่ต้องไปเน้นน้ำเน้นอะไรนะครับผมสามารถเอาไปแขวนโชว์ได้เลยอาทิตย์หนึ่งนะครับเราสามารถเอาไปแช่น้ำนะครับสัก10 นาที หรือบ่ต้องก็ได้นะครับผมเอาฟักกี้เข้านะครับที่ฉีด อาทิตย์หนึ่งหรือ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่เขามีเวลาหรือเขาบ่มีเวลาเขากับบ่เป็นหยังนะครับผม ดูแลง่ายนะครับหายาวิตามินฉีดให้ซะหน่อย เนี่ยจะมีความสวยงาม หาที่แขวนโชว์แบบนี้นะครับผมสวยงาม แล้วก็การขยายพันธุ์ของเขานะครับเดี๋ยวเขาจะขยายพันธุ์เองเห็นไหมครับเห็นนอนน้อยๆป่ะครับเนี่ย นี่ การแตกหน่อการขยายของเขานะครับ ขยายของเขาเองนะครับ แป๊บเดียว เนี่ยพวกนี้ก็นี่ลูกมันเกิดนะครับผมเนี่ย ขยายเองนะครับซื้อมา1ต้น แม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวเขาจะแตก หนอแตกแขนงของเขาเองนะครับ ให้ชมความสวยงาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไทเลนเซียนะครับ ให้ชมความสวยงาม ว่ามีอย่างจะอัปเดตนะครับมีแต่ไม่สวยงามนะครับผมช่องนุ่มเกษตร นะครับมีเรื่องเล่าดีๆมีอย่างดีๆนะครับเดี๋ยวนุ่มเกษตรจะมาอัปเดตให้มึงนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้หนุ่มเกษตรได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าได้เจอกันไหมนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ